มาปิดท้ายช่วงนี้กับข่าวในบริษัทจดทะเบียนกันต่อซะหน่อยนะคะ หลังจากที่เราไปดูภาพรวมของการทยอยประกาศจ่ายปันผลนะคะ ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปรากฏว่าตัวเลขถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะทางตลาดหลักทรัพย์นั้น มีการเปิดเผยถึงการจ่ายปันผลของบริษัทจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนะคะจำนวนเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง สามแสน กว่าล้านบาทนะคะ โดยบริษัทหลักทรัพย์ในตลาดของเซ็ตใหญ่เนี่ยจ่ายทั้งหมดนะคะประมาณ สามร้อยเก้า แห่งนะคะ สามแสนหกหมื่น ล้านบาท ส่วนตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะมีบริษัทจดทะเบียน หกสิบเจ็ด แห่ง จ่ายทั้งหมด สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ โดยห้าอันดับที่จ่ายปันผลเป็นห้าอันดับแรกๆนะคะก็คือปตท Advance นะคะปตทสผปูนซีเมนต์แล้วก็ตัวของ เอส ซี บี นะคะรวมเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการจ่ายปันผลในเซ็ตนะคะ ส่วนใน เอ็ม เอ ไอ ค่ะ คือบริษัทแรกโมโนนะคะ แล้วก็ ยู อี ซี เอ ซี เอ พี Jubilee นะคะ แล้วก็ ที อาร์ ที นะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการจ่ายเงินของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะคะ ก็ถือว่าธุรกิจที่จ่ายสูงสุด ห้าอันดับแรกก็คือหมวดพลังงาน สาธารณูปโภค หมวดเทคโนโลยีสารสนเทศและการศึกษา หมวดธนาคาร แล้วก็วัสดุก่อสร้าง และสุดท้ายหมวดของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถือเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจะสามารถนำไปพิจารณาการลงทุนประกอบได้นะคะ ถ้าหากใครชอบหุ้นปันผลก็ลองไปดูค่ะว่าหุ้นตัวไหนที่จ่ายปันผลสูง และมีแนวโน้มที่จะทำกำไรต่อเนื่องและจ่ายปันผลสูงอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ